แล้วก็ให้เห็นตอนนี้มีระเบียบใหม่ แล้ว
มาร่วมกับเราและอยากให้เรานะครับ แล้วก็จะมี ระเบียบปฏิบัติของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนนทบุรีและกรรมการอิสลามประจำมัสยิดพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ทำเนียบประธานกรรมการอิสลามจังหวัดนนทบุรีคำสั่งคณะ กรรมการกนบเรื่องแต่งตั้งกรรมการอิสลามเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกี่ยวข้องจริงๆสตรีนนทบุรีโอเคนะครับขณะนี้ครับท่านที่เคารพเราได้รับสัญญาณแล้วนะครับว่าท่านจุฬาราชมนตรีของเราเดินทางมาถึงแล้วเมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วผมจะนำสู่การศอลาวาตและพี่น้องหน้าที่เพื่อที่จะเรียน นี้ได้จัดขึ้นในระหว่างวันเสาร์ที่เจ็ดและวันอาทิตย์ที่แปดเดือนธันวาคมสองพันได้อัญเชิญอัลกุรอานเพื่อเป็นตะบรุกในการเปิดสัมมนาในเช้าวันนี้ ท่านประธานพิธี และต่อจากนั้นท่านจุฬาราชมนตรี และเปิดการประชุมสัมมนาณบัดนี้
الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل الملائكة ألا تخافوا.
ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาเดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมสัมมนาไตรภาคีในวันนี้
ในจังหวัดนนทบุรี ท่านอาจารย์อนุตอฮะอาชีวกุล ผู้ ในหน่วยในเขตการศึกษาที่สามสสเนติเจริญศิลป์สสจังหวัดนนทบุรี ท่านสสเกียรติคุณบุญยาม ท่าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ ได้ มีแด่ทุกๆท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วม ในงาน ที่มีความสำคัญ ในการ เผยแผ่ให้เป็นนบีและรอซูล เป็นเวลาการ อพยพของท่านบรรลุผลสำเร็จ ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ไปว่าจ้างบุคคล นั่นก็คืออับดุลลอฮ์บินอุรัยกิต คนนี้ ที่จะพา ออกจากมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์ ในฐานะเขาเป็นผู้ที่มีความชำนาญและรู้จักเส้นทางในการที่จะหลบหลีก ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำโซ จะมีแผนในการติดตามหาตัวท่านอย่างไรท่านรอซูลุลลอฮ์และก็อบูบักรได้ทราบบริเวณใกล้ๆกับปากถ้ำเพื่อล่อ ส่งเสบียงก็นำมา ให้ คนทั้งสอง ได้ เพื่อนำมาเป็นเชือก มัดปากถุงเสบียงทั้งสองนั้น เดินทางจากมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์ ยังสถานที่นัดพบคือญะบัลโซด เราจะเห็นได้ว่า บุคคลที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง กับเหตุการณ์สำคัญนี้ ก็จะมีทั้งเด็กคืออับดุลลอฮ์ ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าของเรานั้น เราจะเห็นถึงความเอาใจใส่ที่ฮัจญ์ ทางรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขศาสนาพราหมณ์ฮินดูและก็ศาสนาซิกข์ ยุคธนบุรี
ท่านผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีนะครับ ก็ ขออนุญาตน้อมเรียนเชิญท่านท่านจุฬาได้เป็นการให้เกียรติขอเรียนเชิญทุกท่านครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นเกียรติอย่างสูงกับประชาคมนนทบุรีของเราวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอย่างในฐานะผู้นำของเรานะครับ คำดีและจากห้องจะได้เก็บนำไปสู่การพัฒนาบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีท่านดรธง